กราบสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องแล้วแต่ดา Channel อีกแล้วนะคะ
อยากคุยลืม
โอเคค่ะ วันนี้พี่แมนจะพาไปโดดเนินมา
เขานี่แหละพาไปแค่ไม่ได้พาไป
เขานี่แหละพาไปเพราะพี่เป็นคน
ขับธรรมดาก่อนมันจะได้ไหมล่ะ
นี่แหละแล้วขับออกไปเนี่ยตอนพูด
มันดูคลิปมีการบอกว่าอยากเห็นว่าเป็นตำมันเลยท่าน
แต่พี่ว่าแม่งล้มแน่เลยว่ะทุกคน
รถไม่เป็นไรหรอกรถคันน้อยเป็นไรไม่ได้ล้มถนนไอ้พวก ไอ้ลาดยางมันเจ็บ
ก็พี่โอมบอกว่าไม่ตายก็คงไม่ตายอะเนาะ
ตายยากอยู่คนอย่างงี้พี่ยิงก็ไม่ตาย
โอ้โหสุดเดียวผมมาลองยิงได้ละ
นี่อุปกรณ์เนี่ยลอง
อย่านะไม่เอานะทุกคนนะ
ไปให้อันนี้จะขี่ไปเองเลยในสนามเองเลยเหรอ
ก็ขับไปเลย
รอดไม่ต้องกลัวเลย
ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วอุปกรณ์
สตาร์ทก่อนให้มันติดก่อน
โอ้เสียงสุดอะ
เอาเลี้ยวรถเลี้ยวรถนี่ ปวดล้มอ่ะวะเนี่ย คือน้อยทำ เดินสายนี้นะต้องสุดเลย เอาลองยกกันนะ ไม่มันไม่หลาย ยกเสียงแล้ว ดีดแรงอันนี้ มันยืนได้อยู่แล้ว ดีดแรงนี้ไม่มันยืนรอบตรงนี้เห็นไหม
No.
เขาเบรกกำเบรกก่อนเลยเด้กลัวกำเบรก
ต้องเบรกไม่มีผลเพราะมันเบรกหน้า
อ๋อไม่เกี่ยวเนี่ย
เกี่ยวกับเบรก
ต้องอันนี้ก็มันลงแล้วต้องเบรก
แรงนี้มันไม่หงายแรงนี้หมุนบิดอันนี้แรงให้เสียงเหมือน
โอ้ไม่ตกใจเสียง
แรงนี้ยังไงเราก็ยืนได้ ขาเราถึงพื้นอยู่แล้วสมมติเราตกอ่ะแรงนี้
มันกลัวมันปูดเด็ก
มาสายนี้
แค่นี้แหละ
เนี่ยพอผ่อนแล้วค่อยปล่อยคลัตช์เนี่ยมันต้องเลาะตอนบิดดิต้องคอยปล่อย โง่ตายแมง
ไปเลยดีกว่า
โง่ตายพอแต่แมง
โอเคมาไปเลยดีกว่าใส่หมวกเลย
เอาไปเลยไปเลยเอาเราถ่ายไปเองเลย อ่ะโอเคเราไปดูวันนี้ครับผมตายแน่นอนยังไงก็ตายมีตายแล้วไปไหนนี่ยังไงก็ตาย เพียงตาย
ไม่กล้าขับไหม
เอาเรามาเดินสายนี้เลยต้องสุด
มึงเพี้ยงทำไมเรา
เพียงรอด
เอ๊ะ
แต่พิการ
อ่าน
ไปเอาใส่เราถ่ายเลยไปผมไปดูครับผมแล้วแต่ได้คลิปสุดท้ายครับผม
พี่ไม่ไปแล้ว
ตัดมันเลยกันนี่อ่ะใส่เรากดถ่ายไปเลย
ลืมสอนเขี่ยห้าขวง ให้แต่กันทำอะไรดอก เอาพระทำอะไรนอนอ่ะ อะไรครับ อะไรนะ ไปถอกไหนไปถอกด้วยเหรอไปดิปะ ไปตรงไหน
ไม่ต้องไปตรงสนามมอเตอร์คอร์สหรอก
แล้วเราจะไปตรงไหนกันดีล่ะงั้น
สนามมอเตอร์คอร์สนั่นแหละ
ก็หนูจะไปยังไงเพราะพี่จะขับรถเนี่ยไป
จักรยานจอดไว้นี่ของได้เนี่ยพิงไว้เลย เนี่ยพิงไว้ตรงไหน
เอาไปทิ้งไว้กับยามให้ยายฝากไว้
ได้พี่ไม่กับยาว <laughs> ใช่สุดๆไปเลยลูกไปขับไปก่อนไม่แพ้เลย
ยาม
ขับเกียร์2ก็พอนะคะ อย่าเพิ่งปิดเด้อหัวโปกเด้อ ไปก่อนเลยนะ เกียร์1พอเกียร์2อืดโพด ถ่ายเลยไม่มีรถนะคะ ไอ้คนมันขี่เป็นเนี่ยมันเซียนนะจริงๆสุดๆเลย ต้องเบิ้ลไว้เรื่อยๆกลัวมันดับ
Okay.
อยู่ขอบถนนมากเลย วันนี้เงียบไว้ฝนตก เกือบจะไม่ได้ออกมาแล้วนะคะทุกคน มันมีผู้บ่าวเซลเลยแต่เขามากับเมียเขา อะไรเด้ ไปกันเด้อพญายขี่ดีๆ เฮ้ยรถมันไม่ค่อยแรงนะคะน้องๆ ไม่เท่าไหร่ จะโดดขึ้นไหม ยิ่งตัวใหญ่ๆรถคันน้อยๆเนาะสุดยอดเลย เลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้าย ทางนี้เลยออกมาจากบ้านพี่จะไปสนามมอเตอร์คอร์สนะคะ มันก็อืดถว่างงเลยนี่ก็จะไปโดดเนินตีลังกานะเอาไม่ใช่ยังไม่ตีดิ <laughs> อย่าตีนะคะอย่าตี นี่เลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้าย ดูรถก่อนหันซ้ายหันขวาไม่มีรถไปเลย ว่าเขาขับยังไงดอก รถขัดเนี่ย ว่าได้ขับตะโดนเลยแต่อันนี้มันขับง่ายดีนะ มันไม่เหมือนรถไอ้ รุ่นเก่าๆอ่ะ คลัตช์มันแข็งละไม่แข็งหรือมันอ่อนไม่รู้อะ ถูกเบาไหมเดี๋ยวปิดกระจกไว้ก่อน ต้องมองรถดีๆนะคะ สุดเลยนี่เราก็จะไปถึงสนามมอเตอร์คอร์สเราก็จะไปกระโดดก่อนมันเลยเพราะว่าเราล้มแล้วเดี๋ยวอายนะ เดี๋ยวเราล้มเดี๋ยวอายจะอายพวกมันเราขับไปเรากระโดดก่อนเลยล้มก็จะได้ลุกก่อนไงรีบจับรถลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งกลับบ้านอะไรเงี้ยไม่ต้องให้คนเห็นนะคะเราตอนที่คนอื่นเขาโดดใช่ไหมเขาจะไปโดดโชว์เนาะเขาโดดเก่งแล้วแต่เราก็คือไปโดดปุ๊บ ล้มแล้วก็รีบกลับบ้านเลยไปแอบโดดคนเดียวว่างั้นเถอะ <laughs> นี่เดี๋ยวขี่ให้มาเบิ่งกันเลยตัวนี่ไหม เราจะไปขี่ให้มาดูนะคะไปบ่ไปบ่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาไปเบิ่งไอ้โดดเนินมาแล้วมาเร็วบ่มีคนไปเบิ่งไปพันไปเบิ่งไอ้นี่มา โอ้ยตาหมายังไม่สนใจเนาะเงินไหล เว้นกับ เกิดเป็นคนสวยก็อย่างนี้แหละค่ะไม่มีคนสนใจ
No.
แมนบ่ล่ะ แซงนะคะแซงแซงหมอบแซงไปเลย โอ้ สุดยอดของหนูหินนะคะโนนหินแห่แต่อันนี้ไม่ใช่หนูหินโนนหินแห่นะเป็นหนูหินบ้านโนนเจริญนะคะเย้ เขาโดดเกียร์อะไรกันเนาะนี่เนาะโดดเกียร์5ก็คงไม่ขึ้นนะจะเกียร์1เนาะเกียร์1เกียร์2เอาใส่ไปเรื่อยๆแล้วกัน
Okay.
มีคนอยู่ปะเนาะนี่เนาะ เบรกหลังไม่อยู่เด้อ เข้าไปเลยละกันค่ะน้องๆไม่ต้องลีลา จัดจวดไปเลยไปไป โอ้ สูงโพด โอ้ กูมาเบรกอยู่บางนี้กูกระตกคนตัว โอ้เสียวเด้พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งข่อยเด้บ่มีคนอยู่อยู่ผู้เดียว เออ ขี้ต้มลาย เอ้ยลงแล้วนะคะเสียวเสียว เราก็ค่อยเบาๆ เสียวเสียวแม่งเอ้ยบ่มีขี้ตมพ่อว่าเว้ย จะ โอ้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  เขาให้ขี่เท้าซ้ายไปเอาทางเท้าขวาซื้อกูก็เยียงของกู เอ้ยมีหมาเบิ้งดีใจเถอะวะเออ ขี่เกียร์เดียวนะคะแพนด้าเกียร์เดียวนะคะทุกคน โอ้โห มันทำไมกล้าขี่กันวะเฮ้ย ไอ้ชาบสุดยูแต่ไม่กล้าโดดวะไอ้มันดีนะเว้ยเฮ้ย ไปทางไหนลายนี้ใช่ไหม โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ขี้ตมว่ะโอ้ชุบปะชาด ขึ้นอีกรอบนึงกล้าไหมฮะกล้าไหม กล้าไม่กล้าก็ต้องขึ้นแล้วครับ โอ้ ว้าวว้าวกลัว ว้าว โอ้ ดับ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  เออสุดยอดอยู่ เย้ ม่วนเว้ยหมูเลี้ยงมาอีกเลยกูเอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ยลมลมลมแม่งเอ้ยเกือบ ไม่ต้องไม่มีช็อตเด็ดนะคะวันนี้พี่แพนเซียนนะคะ โอ้เมีย โอ้ นี่เอาเล็กดูก่อน เอานั้นเราก็ฝึกก่อนนะเราอย่าทะลึ่งขี่แรงเลยนะคะน้องๆ โอ้ยพระอยากมวนน้ำมวนน้ำกันเด้อ สนามบ้านหัวริงนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ ตามกันมามวนน้ำกันได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
Okay.
ปากแตกกับซอยกันห้ามกันไปหาหมอซ้ำนั่นล่ะ บ่ยาก <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้สนับสนุนให้น้องๆแบบว่า ขี่เสือนเปิ้นปิวเด้อ <laughs> มวนตะข่อยเด้อข่อยโอ้ขี่บ่ขึ้นแล้วบ่ตอนนี้ ได้ใส่เกียร์บ่วะ ไม่เกียร์ว่างแล้วบ่โอ้เกียร์ว่างแล้วแม่งเอ้ย ไม่เติมนะพี่แพนจะไม่เติมนะ เพราะไม่เสียนะโอ้ขี่ตมหลายโพดไปทางไหนเนาะบัดนี้เนาะ ไปทางนี้ดีกว่า เอาไปซ่องไปซ่อนมันมายังวะพวกไอ้โอมโอ้ยว่าแม่นดีดหลังข่อยเต็มหรอแม่งเอ้ย เอาไปซ่อนพี่โอมอุ้ยว่าไปทางนี้ดอกหาเงยลืมหมา กัดหมากัดหมากัด โอ้เอ้ยสนุกดีนะมันจะขี่สนุกกว่าสงสัยพี่แพนต้องจัดอีกคันนึงแล้วค่ะทุกคน โคตรมันอะ แต่ก็ยังไม่ใจเท่าไหร่เดี๋ยวผ่านมาสงสัยพี่แพนต้องจัดอีกสักคันจริงๆอะเดี๋ยวมาฝึกกับพี่โอมนะคะแข่งกันไปเลย ก็จะซื้อให้โอคานมาขับด้วย
Okay.
อู้ขี้ตมขี้ตมขี้ตมว่าย่านหนังนะย่านขี้ตม โอ้ยดับสับมาสิแม่งเอ้ย โอ้ โอ้ สุดยอดบักค่อยต้น ว้าปะตะจับว้าว้าขี้ตม โอ้พอหรอมั้งสู <laughs> ยันหนาคุบขี้ข้วยนี่นะว่ามันยังดอก ไป ต่อไปจัดให้พี่โอมสักดอกหนึ่งมา ให้พี่โอมโดด โอ้ขี้ตมมันเต็มหรอไงเออมันขี้ยากหรอมันฟรีเลยได้น่ะ แล้วล้างรถก่อนเถอะมาไหม โอ้ขี้ตมโอ้ โอ้ โอ้ เจ๊ จริงเดี๋ยวรอบหน้าเขาจัดอีกคันนึงเลยอ่ะ
เอ้ย
หาให้หน่อย
จัดอีกแล้ว ขี่คันไหนก็อยากขับคันนั้นนี่
หาให้หน่อยนะเดนนะ
แฮนด์ขับยังธรรมดาไปเดี๋ยวนี่ปรมาจารย์นี่นี่ของจริงบิ๊กแอดครับ
มันจริง มันหรือเปล่าเนี่ย
นี่ของจริงของจริง
ต้องแบบ ให้ดูหน่อยนะต้นน่ะ
เอ้ยของจริง
สองลูกขอสองลูก
เดี๋ยวแหกโค้งให้ดูพี่
นี่
ได้เลยได้เลยชอบนะชอบ
หมายถึงเข้าโค้งใช่ไหม ลองไปนี่ที่เด็ดจัดเลยไม่ต้องเซฟไอ้โชว์เดี๋ยวเขาพูดว่า ขี้โม้อีกแหละเดี๋ยวเขาแบบโม้ เดี๋ยวอวบคนอวบ
เดี๋ยวครับ
หุ่นได้เลยหุ่นเหมาะสำหรับขับมอเตอร์คอร์ส
แต่รอบก่อนรองเท้าเพิ่งขาด
เฮ้ยซื้อไหมเราโชว์เขาไงหาอะไรกุญแจ ผิดลายเด้อต้องดูลายไม่ใช่ลายนี้เด้อ ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่
เดี๋ยวเขาสอนเนี่ยคนสอนเนี่ยเฮ้ยดิดเอาชนเอาอยู่ที่ไหน เฮ้ยสุดอะ ของจริงครับ เฮ้ยสุดเฮ้ยหมา
แฟนคลับเขาเด้มาไอเชียร์เขา เชียร์ไปสองรอบแล้ว
เฮ้ยสุดว่ะ เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ดีดหลังเลยแดน
ตอนแรกก็กลัวนี่แหละอันนี้แหละ มันขึ้นอันนี้มันขึ้นดอกอันนั้นมันมีให้เราแบบแวบใช่ไหมแต่อันนี้มัน
เฮ้ยดูมาแล้ว
เขากรี๊ดตรงนี้แหละ
มาแล้วมาแล้ว ออกครับ
ถอยลูกถอย
เฮ้ยสุดว่ะอาจารย์ของจริงครับผม
โอ้ยเวอร์เลยเมื่อกี้
ร้องอย่างดังเลย พอใจแผ่นเอาลองอีกรอบ
อะไรนะเขาเหรอ
เพิ่มต้องไม่ต้องใส่หมวกแล้ว
เขาขี่ไป8 รอบแล้ว
เอา8 รอบแล้ว ไม่กล้องนี้ไม่ทันไง
มาสักทีไง
เอาต้องจัดอีกรอบ
จัดเอา
อ่ะอันนี้จัดเองเลย
จัดให้ดูก่อนว่าเฮ้ยแม่งมา
สุดครับสุด เอาชน
เฟี้ยวอ่ะ
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เฟี้ยวกว่าพี่เยอะเลยนะ ยา มันอยู่ที่ใจนะของแบบนี้
ใช่โอ้เมื่อกี้นี่เวอร์เลย
คือคนเราน่าจะทำได้เกือบทุกคนเลยป่ะ
นั่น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 มีเล่นท่าด้วย
เฮ้ยทำไมสูดเสียวนะ เย้
อ๋อสูง
เออพอๆกันเหรอวะไม่ได้เก่งกว่ากันหรอกเนาะเออไม่ได้เหาะอะไรอย่างนั้นเนาะ
<laughs>
เอ้ยตอนแรกก็คิดว่าตัวเองแบบ พอกำกานะพอกำกานะน้องๆแต่ว่าก็พี่โอมก็พอกำกาเหมือนกัน
นี่ อ่ะมาแล้วดิ
โอ้ยหลบหลบก่อนหลบก่อน
เฮ้ยเร็วอยู่นั่นเนี่ย
เร็วอยู่
ปวดแขนเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเขาขับเขามาแป๊บเดียวเขาขับได้เกือบ30 รอบอะเมื่อกี้
มี
ปล่อยโง่จะไป
ก็ขี้โม้นะ เอาแอดมิน
โอ้เหนื่อยเหมือนกันเลย เอาแพ้แล้วขอจับเวลาเลยเดี๋ยวจับเวลาให้เดี๋ยวเรามาลองจับเวลานะครับรอบหนึ่งว่าแล้วจะได้รอบหนึ่งจะได้ประมาณผมว่าประมาณ
ไปตรงไหนก่อนวะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่
ไปตรงไหนก่อนพี่
โอ้นานเหมือนกันนะ
ตรงนี้เลยเนาะ
เต็มที่อ่ะ4-3 นาทีกว่าเดี๋ยวจับเวลาเด้อเดี๋ยวเปิดก่อน
3 นาที
ไลน์เมื่อกี้เลย
ตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่มีโปรแกรมจับเวลาอีก
โทรศัพท์แม่ห่าง
นาฬิกาพี่
เดี๋ยวหาก่อนหาไม่เดี๋ยวเพิ่งหาก่อน
ไปเลยเด้อ
โอ้ไอโฟนไม่มีนาฬิกาโอ้
โอ้ย
ก็นาฬิกาไง
อ่ะ
อะ
เอาที่ระวังไป
ได้ไหม3 นาทีพี่
น่าจะได้มั้งมันจะเกินไปหรอไอ้ต้นประมาณกี่ทีเมื่อกี้อ้าวจุดติดแล้ว
2 นาที
เราจะถ่ายอย่างงี้ไหม เรื่อย ว่านะ
จะขี่มาทางนี้หาแปะ
เอ้ยหมดแค่ครึ่งนาทีครึ่ง นาทีเอง30 วิละ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยพี่
ไม่ครึ่งทาง ไอ้ต้นว่าประมาณของต้นกี่ทีอะ
ของผมล่ะ
คิดว่านาที20 30นะ
นาที
เขาขี่กันรอบหนึ่งไม่เกินนาทีเลย ต้องลอง
โอ้ของผมเมื่อกี้2 นาทีมั้งพี่
อันนี้ยังไม่ดูลายก่อนไงเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
ประมาณ
แพนดิไม่แพนนะขี่ไปทางนั้นเราต้องหลบนะ เงินหรือควาย
ผ่านไป1 นาที1 นาทีผ่านไปครับผมยังไม่ครึ่งรอบเลย
ชั่วโมงกว่าแล้ว มาถึงจุดนี้นะ ไอ้ต้นลองด้วยเลยไหมล่ะอยากลองจับเวลาดูไหม
ได้พี่ได้ <laughs> นาทีครึ่ง
นาที 2 นาทีไหมเฮ้ยไม่ถึง3 นาทีนะ ก็โอเคนะผู้หญิงขับ
ได้อยู่พี่
พี่ว่าเราไปสนามนู้นดีกว่าไหม
อันนี้นะ มันสะดิพี่ 2 นาทีไป
สัตว์นะชื่อพ่อ
เร็วเร็วเร็วจะหมดเวลาแล้ว
อ่ะ
หยุด
แม่เพน
เอาให้
1 นาที
ทายว่าได้กี่นาทีเมื่อกี้ให้ทาย
เพนเมื่อกี้แม่เพนเลี้ยวไปทางนั้นหาเป๊ะ
ประมาณ <laughs> ก็ประมาณ
ไม่เป็นยังไงหนูหลบจะตีนอ่ะ
ไม่เกิน 3อ่ะ
3 นาที
ไอเพน
ไม่เกิน3 นาที
ไอเพน
เอ้ยเขาว่าจะว่า2แล้วจริงๆแต่มันเร็วเกินไป
อ๋อ
มันเกินไปไงเขาก็เลยทายว่าไม่เกิน3ดีกว่าจริงๆเขาคิดว่าประมาณ2 แหละ
เอาต้นให้ต้นลองอีกรอบไหมล่ะ
ไอเพน
ได้พี่ได้
ลองดูเลยอ่ะเดี๋ยวจัดให้
ไอเพ น
โอเค
ครับ
แม่ขี่ไปทาง
สองสามไปเลย
การแข่งเวลาเราจะทำให้กระตุ้นให้คนเราขับเร็วขึ้นค่ะ ไปเลยค่ะ
โอ้เร็วนะเนี่ย
เยอะเร็วกว่าเดิมแล้วนะเนี่ย
ปกติ ตอนแพ้ไปถึงจุดนั้นแพ้ใช้เวลา30 วินาที
อู้เยอะนะไม่องค์กดก่อนไงเมื่อกี้เขายังไม่ออกตัวเลยเมื่อกี้มันเลี้ยวหลบไอ้นี่
อ่ะ
อ้าง
อ้างอีก เฮ้ย
จริงเลยวะ
รอบหนึ่ง
ไม่แน่นะจะไปแหกโค้งแล้วก็เสียเวลายกรถติดก็ได้เร็ว ไม่ได้เก่งนะแต่อนุญาตให้คนอื่นล้ม
ต่อไปคนจีนเด้อ นาทีรอบหนึ่งว่าได้กี่นาทีไอแพ้นาที เฮ้ยต้นเฮ้ยรอบนาทีเดียวเอง
กะว่าแม่แกช่วยยกตู้เย็น
ไม่
เอา
แกไม่อยู่แกมานี่ก็เลยมานี่ตาม
เฮ้ย
แม่เสียวสุดแล้วพี่ทำไมแกนั่ง
เมื่อกี้พี่เกี่ยวเกือบล้มเหยียบ
เกียบ
เพน ได้มาไหม
ไม่น่าจะได้มานะ
เฮ้ย เฮ้ยเร็วเร็ว
เฮ้ยชนะเขาแล้วดีกว่าเฮ้ยยอมมานี่
กดบอกเลยพี่ต้น้
โอ ยเร็วกว่าเขาตั้งเยอะว่ะ หยุด คิดว่าเท่าไหร่เอา
เฮ้ย
นาทีสี่
เร็ว
หนึ่งนาทีเท่ากับ1 นาทีอะเนาะถ้าแบบ
เอ้ยอยากลองมาเอ้ยพอลองหน่อยไป
จับเวลาเลยพี่
ลองเลยโอมาลองเลย ถ้า55 น่าจะใช่จริงแหละ
50วิ เกินพี่แพนประมาณนาทีประมาณนาที
เฮ้ย ก็พี่ว่า55ไง
ประมาณนาทีหนึ่ง ชัวร์ นาที3 นาที 20 นาที 10 วิ
เออ
นาที2 วิพี่
มันก็ยังไม่เร็วกว่า
นาที2 วินาที2 วิ
โอ้
กันเท่าไหร่นะเว้ย
อ่ะเฮ้
ต้องทำ
นาที 2 วิ
เดี๋ยวลองดู
30 วิถึงจะเฟี้ยวจริง
โอ้30 วิ
เขายังเหนื่อยเลย
เหนื่อยแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
โอ้
เฮ้ยน่าจะเละอยู่อย่างเงี้ย
ไม่โดน
เอาจัด
อ่ะคนจีน
ไปยังไงพี่อย่างงี้เหรอ
เอากดเลยโอมกด
ตามเมื่อกี้เลย
ก็ตามเมื่อกี้เลยได้มองไหม
เมื่อกี้มันดับมันเต็มหรือเปล่า
รถมันได้ไหมวะ
อะไรมันต่อเนื่องเอง หนึ่งสองสามเลย
พี่ว่าคนจีนกี่วิกี่นาที
นาที
นาที 10
จะบอก
เฮ้ยเร็วอยู่นะเนี่ยเฮ้ยเร็วนะเนี่ยถ้าครับเลย
เท่าต้นเลยเท่าต้น
16 เข้าต้น ไอ้ต้นได้อะไรนะ
นะ นาที 16
นาที16หรือ14
14
เฮ้ย
ไม่รู้ค่อยไปดูในคลิป
ดูเร็วเร็วเร็ว
ลืม
โอ้
ช้าตอนเข้าโค้งเลย
ใช่ใช่ ของพี่ช้าตรงลงเอขี้ต้มแม่
ขี้ตม
ตกตมเออตกขี้ตมน่ะตมบ้านเราก็ขี้โคลนนั่นแหละ
เออแล้ว
เอ้ย มีเด็กข้างบนรับด้วย
กระเทย
อ๋อ
เฮ้ยเสียความเร็วนี่เสียความเร็ว
เสียแต่ตรงนี้แหละเสียไปแล้วเออน่าจะเท่าต้น
โอ้ เท่าต้นเลย
เท่าต้นชัวร์ 100% เสียอีกแล้วเสียตอนมันจะมีขี้ตมที่มองนี้ก็มองหันตรงนึง
มาแล้ว
ตรงนั้นแหละเสียว ไม่ได้จอดเลยสับอย่างเดียว
เท่าไหร่พี่
ให้ทาย
1 นาที 40 1 นาที 10 วิ
14เท่าไอ้ต้นเลย
เออ
เอ้าเฮ้ยเท่ากันเฉยเลย
เฮ้ย
เออ
หุ่นไม่เป็นใช่อุปสรรคอยู่ที่ทักษะล้วนๆเลย
ใช่
ไอคิวดู
ไอคิวคิว
มาเลย
กระดูกแตกไหมล่ะ
โอ้ใส่กระโปรงเลย
กระดูกข้อมือหักเลยพี่